สวนนี้ยังรับคนงานสวนอยู่นะจ๊ะ ใครว่างมาช่วยทำหญ้าด้วยเด้อนี่ มองไม่เห็นหญ้าผักแล้ว ตายตายตาย มีแต่หญ้า ดู ผักอยู่ไหน มีแต่หญ้า อันนี้ถั่วหว่านใหม่ ตายแล้ว ข้าน้อยสมควรตาย ยังไม่ใช่ ปัดติโท กระเทียมค่อยมีแต่หญ้า ผักชีลาวค่อยแก่หมดแล้ว ยูฮู ผักเผือกแก่หมดแล้ว รับคนงาน รับคนสวนด่วนด่วน ดูหญ้า ไม่ได้ออกมาเนาะ นี่หอมเหิม ผักกงผักกะหล่ำ โอ้ อะไรเนี่ย สวนผักหรือสวนหญ้า สวนหญ้าแล้วกัน ให้ชื่อว่าสวนหญ้า <laughs> จะทำกี่วันเนี่ย อุ๊ฟ ใครว่างช่วยด้วยเด้อ นี่อะไรอ่ะ ปีที่แล้วปลูกแมงลักตรงนี้ หว่านเม็ดไว้มันก็ไม่ขึ้นเนาะ เนี่ยหว่านเม็ดไว้เต็มเลยตรงนี้ ไม่มีจักแอะ บ่ นะคะ รับคนงานสวนนะคะ นี่สตรอเบอรี่เราก็สุกด้วยเน่าด้วย ปัดตะ นี่ทางนี้ ป่าดงดิบ ผักเราย้ายมาตรงนี้ อันนี้ก็ป่าดงดิบ ป่าไม่ใช่สวนเราเนาะ บวบเราก็มาแอบปลูกไว้นี่ก็ใหญ่แล้ว เอากินไม่ได้แล้ว แก่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ ได้กินลูกนึง นี่ อ๋อ มีดอกด้วย เอาดอกกลับบ้านดีกว่า กินดอกก็ได้ ไม่กินฝัก เก็บดอกมาเย็นนี้ไปแกง สวน จะทำกี่วัน โละ ปะ นี่มะเขือเทศ ยังจะออกดอกออก นี่มะเขือเทศเรา มันฝรั่งไม่มีดอกเลย ตัวร้ายกินหมด นอน นานนาน ไม่มีดอก ถ้ามันไม่มีดอกมันก็จะหัวไม่ใหญ่ ไม่มีหัว นี่ลูกเต้าเหล่ากอ นอน แกล้งนอน แกล้งตาย เยอะ
Comunque di Corifere là nessuna. Qui ce n'erano due zomperecce, ma eliminate subito.
ไปละ แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย